วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2568 โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก เวลาตี 2:45 การแข่งขันระหว่างปอร์โต้พบกับวิตอเรียกิมาไรส์ซึ่งปอร์โต้ต้องการ 3 แต้มเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ด้วยความมั่นใจและรักษาตำแหน่งบนหัวตาราง เกมในบ้านของพวกเขามีความแข็งแกร่งสูง ขณะที่วิตอเรียกิมาไรส์ก็ต้องการแต้มเพื่อยืนยันสถานะการเป็นทีมลุ้นพื้นที่ยุโรป เกมนี้คาดว่าปอร์โต้จะเป็นฝ่ายเดินหน้าบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเกม อาศัยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และศักยภาพของผู้เล่นแนวรุกที่มีความเร็วและคม ส่วนวิตอเรียกิมาไรส์น่าจะเน้นการตั้งรับที่รัดกุม และรอจังหวะสวนกลับเร็วเพื่อสร้างความอันตราย แม้ว่าวิตอเรียกิมาไรส์จะเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีในบางโอกาส แต่การมาเยือนรังของมังกรมีสถิติเหนือกว่า และต้องการชัยชนะอย่างยิ่งในนัดแรกทำให้ปอร์โต้น่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดไว้ปอร์โต้ชนะวิตอเรีย กิมาไรส์2-0 ฟันธงต่อปอร์โต้